ถึงเรื่องของเด็กๆน้องๆประถมใครมีปัญหาอ่านยังไม่แตกสะกดยังไม่ถูก
ค่ะ
วันนี้มีคุณครูที่จะมาให้คำแนะนำมีวิธีการดีๆมาบอกกันเพื่อจะเป็นประโยชน์กับน้องๆกันบ้างนะครับพาไปดูคุณครูทรายครับครูสอนวิชาภาษาไทยครูทรายหรือว่านางสาวเขมนิจอำแหสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดหงส์รัตนารามซึ่งอยู่ ในพื้นที่ของสำนักเขตพื้นที่การศึกษาของกรุงเทพมหานครครับครูทรายเนี่ยได้รางวัลเหรียญทองด้านผลงานการปฏิบัติที่ยอดเยี่ยมนะครับโดยนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านทักษะภาษาไทยนะครับ
หลังจากที่ครูทรายเนี่ยค่ะเขาสังเกตว่ามีน้องๆนักเรียนป.1
หลังจาก
บางส่วนเนี่ยไม่สามารถที่จะอ่านแล้วก็เขียนได้ถูกต้องแม่นยำโดยเฉพาะภาษาไทยแล้วมันจะส่งผลทำให้น้องเกิดความเบื่อหน่ายต่อการเรียนภาษาไทยด้วยคุณครูบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้รับการแก้ไขก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในการเรียนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อในการเรียนกลุ่มสาระเรียนรู้อื่นๆด้วยค่ะ
ภาษาไทยไหม
ชอบครับ
ทำไมถึงชอบ
เพราะว่ามีให้ระบายสีแล้วก็มีเป็นเพลงครับ
อืมเราชอบระบายสีเราชอบเพลง
ชอบเป็นเพลงครับ
เขาสอนยังไงล่ะเป็นเพลงพี่ก็อยากรู้มั่งอ่ะเช่นยังไง
เพลงคำควบกล้ำครับ
อ่าร้องสิ
ควายไหลขิดข้างขวาขวาควานมาไหลขวางควายไป ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่กวัดแกว่งขวาไล่ลมคว่ำขวางควาย
แล้วก็จะใช้วิธีก็คือซ้ำย้ำทวนนะคะ เมื่อเด็กเข้าใจเด็กจำพยัญชนะได้ เด็กรู้วิธีการผสมคำแจกลูกคำเด็กเขาก็จะเกิดทักษะการเรียนรู้ที่ดีค่ะ แล้วก็สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ได้เวลาเขาอ่านสะกดคำครูเนี่ยไม่สามารถสอนคำให้เขาได้ทั้งหมด เพราะคำมีเป็นร้อยเป็นพันคำเลย ครูสอนได้แต่วิธีการหรือวิธีการแจกลูกสะกดหรือว่าผสมคำเมื่อเด็กเขาเข้าใจกระบวนการตรงนี้แล้ว เด็กก็สามารถนำทักษะและความรู้ที่ได้เนี่ยไปประยุกต์ใช้เองได้ แล้วก็หัดสะกดเองได้
โอ้โหต้องเรียกได้ว่าน้องๆเก่งจังเลยนะคะเอาไว้จะขอเทคนิคบ้างนะคะเนี่ยคุณกมลรอดคล้ายเลขาสพฐ.บอกนะคะว่านายกรัฐมนตรีสั่งการว่าเมื่อเด็กจบป.1
ครับ
ต้องอ่านออกซึ่งมั่นใจเหลือเกินนะคะว่าภายในปี 2558 นั้นจะสามารถทำได้ 100% ค่ะ
ครับ
คน ทำพร้อมกันนะครับถือว่าอันเดิมเป็นการแก้ปัญหาอันนี้เป็นการเริ่มต้นทำงานกับสุดท้ายก็คือถามว่าเราจะต้องทำอย่างไรเนี่ยเราแค่เร่งพัฒนาการเรื่องนี้ให้เร็วขึ้น อย่างน้อย3เท่า เหมือนกับเมื่อก่อนเราใช้เวลา3ปีในการทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้แต่ตอนนี้เราเร่งสปีดให้เร็วขึ้นก็เหลือปีเดียวซึ่ง
และในปี 2558 นะคะพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ประกาศนโยบายว่าให้เป็นปีปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ด้วยนะคะเชื่อว่าน่าจะทำได้เพราะว่าน้องๆตั้งใจแล้วก็มีคุณครูที่มีคุณภาพแบบนี้
ครับ ดูท่าทางจะสนุกนะ
ค่ะ
เอาละครับ